กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ เกมใหม่ล่าสุดนะ idle นั่นเองแนวตั้งนะผมเนาะภาพอย่างแจ่มเลยนะฮะ เดี๋ยวนะผมเสียงเบาไปหน่อย อ่าสวัสดีด้วยนะก่อนจะไปเล่นเกมนะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน OverTopup ของเรานะไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวเอลล่าจะอัปเดตพรุ่งนี้แล้วนะอัปเดตใจมี reset ตัวละครด้วยมีทุกอย่างเยอะแยะมากมายก็เติมได้ที่ร้านเราเลยนะครับเดียเอลล่าของค่ายคอมทูอัต นะฮะไปขอแพ็คพี่เขาได้ที่ดิสเพจได้เลยนะฮะแล้วก็เกมใหญ่ๆใน store ไทยมีหมดนะนิเกะนะฮะถูกเลยนะครึ่งต่อครึ่งแล้วก็ เกนชินนะ ที โอ เอฟ อันดิเซมเบอร์มีหมดนะฮะก็ ชอบเกมไหนก็ทักไปที่เพจนะจะมีแอดมินใจดีบริการนะฮะถามได้เลยครับไม่ต้องเกรงใจแอดมินนะแอดมินเราใจดีอยู่แล้วเติมง่ายสะดวกปลอดภัยไม่มีการ refund แน่นอนเนาะ อ่านะครับผมมาดูเกมนี้นะครับผม อ่ามีอยู่เซิร์ฟเดียวนะตอนนี้นะฮะกดสตาร์ทเกมไปเลยนะฮะ ภาพอย่างสวยนะอันนี้เป็นไฟล์ เอ พี เค iOS ไม่มีนะครับผม กด skip ข้ามไปเลยนะฮะ นี่มาถึงก็จะเป็น ภาพสวยๆแบบนี้เลยนะฮะภาษาอังกฤษ จัดให้เต็มคาราเบลนะฮะ เนี่ยบุ๊บบับบุ๊บบับทุบตับทุบตับเนี่ย อัดเข้าไป ไปเยี่ยงเรียบร้อยเราหายหมด เหลืออยู่สองตัวนะครับผม แม่มาช่วยเพียบเลยครับ มีผู้ชายมาช่วยด้วยนะฮิวนะฮะ สักโบ๊ะนะฮะดาบไฟ เฮ้ย <laughs> ไอ้ไอ้นี่ skill เท่ดีว่ะเดินน้ำแข็งนะแล้วก็ เดินบนอ่าพื้นน้ำแข็งแล้วก็ระเบิดมาเป็น น้ำแข็งกระจุยกระจายนะผม กด skip ข้ามไป นะ ชื่ออะไรก็แล้วแต่ไปก่อน นี่มาถึงก็ให้ summon ไหมยังครับผม มาถึงก็แจกตัวละครสองตัวนี้ก่อนเลยนะครับผม นี่ก็จัดไปเลยนะใส่กันโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเนี่ยไม่ยาก เป็นไฟล์ อี พี เค นะผม อ่า store ก็ เดี๋ยวดูก่อนนะ store นอกครับ store นอกนะ X Girl store นอกนะชื่อเกม ไม่มี store ไทยนะฮะ นี่ฮะนักดาบมาช่วยละซุปฟุบแต่ตัวละครมันทำดีนะตัวแนวตั้งนะใครชอบงาน idle นะแนวตั้ง เล่นง่ายๆภาพสวยๆก็ โหลดมาได้เลยครับผมลิงก์เดี๋ยวจะปัก อยู่ใต้คลิปนั่นแหละนะฮะ เวลาหาลิงก์ช่องผมหรือว่าช่องไหนก็แล้วแต่นะกดแสดงเพิ่มเติมด้วยนะถึงจะเห็นนะ <laughs> ไม่กดแสดงเพิ่มเติมไม่มีทางเห็นแน่นอนนะ นี่ challenge ไป Battle นะฮะ สับสับสับอีกทีหนึ่ง บับบับบับไอตัวขวานี่ซอยยิกเลยว่ะเฮ้ยหน้ามันว่ะ อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะ น้องตัวขวาที่แจกมานี่สับเละเลย นะครับด่านต่อไป อ่า เอ็น พี ซี ก็ให้ไปที่ City อ้าวนะครับผมได้ summon ฟรีนะฮะตัวกากาหนึ่งตัวแน่ๆดูฉาก เฮ้ยแม่งตัวทองว่ะ เฮ้ยไม่ไม่กากนะเนี่ย mage นะฮะ สีส้มด้วย มาดูกันว่าเก่งหรือเปล่านะฮะ โชว์เขาให้นะฮะ นี่อัปเกรดตัวใหม่ก่อนเลยอันดับแรก ติดตั้งอาวุธพร้อมเป็นต่างหากนะฮะ แคมปิ้งนะครับผม ไป ท่าทางจะเก่งครับผมตัวนี้ เพราะว่าไอ้พวกนี้ตัวม่วงไอ้นี่ตัวทองนะฮะ ฟับเขาให้ โอ้โหโจมตีหมู่สามตัวนะฮะ อันนี้ก็สับเหมือนเดิม อ่ากดคูณสองยังไม่ได้ครับต้องจบสองขีดสิบนะฮะ อ่ะครับเหมือนเดิม ตูมนะเป็นนี้เป็นแถวหลังสามตัวเลยครับผม เพลินจัดนะแล้วก็มี buff ด้วยนะเนี่ยศัตรูมี buff เหมือนกันแต่เรา ทีมเรายังไม่เป็น ทีมเท่าไหร่นะ buff ยังไม่มีนะอันนี้ก็รับของ อ่า เอ เอฟ เค นะผม ซื้อเพิ่มได้ไหมเนี่ยซื้อเพิ่มได้ ฟรีหนึ่งครั้งนะฮะ อ่าตอนนี้ก็มันจะให้อัพตัวนี้ ก็อัพไปนะผม แล้วก็ใส่ของไป ทำไมมันไม่ให้อัพตัวผู้ชายวะ ดูที่ว่ามันจะจบด่านหนึ่งขีดสิบมันจะให้อะไรไหม ให้กระชาอีกหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ปึ้มนะ ก็ดีนะแจกแจกตัวฟาร์มอ่าแจกตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ แจกตัวฟาร์มดันนะครับผมว่าเป็น skill หมู่นะฮะ ถ้ากด auto มันก็จะใช้แปลกๆเนาะแต่ว่า เนี่ย กด auto ได้ กด skip ข้ามต้องจบด่านหกขีดสามสิบนะฮะ เนี่ยมันจะใช้ไม่ตรงอ่ะเลือดน้อยๆไปใช้ skill มันก็เสียดาย ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆนะฮะ เฮ้ย go ไป นี่ฮะแต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าไอเนี้ยมันใช้ skill เร็วนะ พอใช้ skill เร็วเราก็สบายเลยนะครับผม นี่สอง ขวานเฉาะหน้านะฮะ เดี๋ยวดูก่อน damage ตัวไหนแจกโอ้ตัวนี้ครับที่มันแจกมานะฮะ อันนี้ก็เล่นเพลินเลยครับตอนนี้เริ่มเพลินแล้วผม เกมมันลื่นภาพสวยแล้วก็โอเคเลยนะ idle ปังแถวหลัง โอ้โหไอตัวนี้ปั้นไว้ก็ดีนะ เออ ฟาร์มไวจัดนะ แต่ถ้าหมูมาอีกสักตัวนี่จะดีมากเลย อันนี้หนึ่งขีดเก้าแล้วเนาะมันให้ไปทำอะไรวะ เจอบอสเหรอ เมื่อกี้มันเขียนว่าบอสนะ เอาเว้ย จัดให้เต็มคาราเบลนะฮะ อย่าให้ล้นคาราเบล เออพอดีพอดีเงี้ยพอดีแล้ว ถึงยัง หนึ่งขีดสิบ มันมีกี่ด่านมาเนี่ย นี่ไงเจอแล้วบอสโอ้โห จัดให้เต็มคาราเบล แม่งมีเขาด้วย เดี๋ยวเจอน้องเข้าซอย แน่ดวงตาเลเซอร์ เอาเรื่องอ่ะเกมนี้นะฮะ idle งานดีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน แต่โค้ดไม่มีนะ โค้ดแจกไม่มีเลย ตูมโอ้โห ถั่วแทงกูเลือดลดเกือบครึ่งโอ้ตะเลิดครึ่งหลอดอีกเนี่ย ตูมขวานสับหัว เร็วๆลูกเร็วๆอ๋อตายก่อนนะฮะ รู้สึกว่ามันมี debuff เลือดเลือดไหลเลยนะตะเกียบมังกรเนาะ อ่าแล้วครับผมรับเคลมไปนะฮะอาวุธสีฟ้านะฮะ เฮ้ยแจกเยอะอยู่นะเนี่ย item rare สีฟ้าแต่หัววันเลย โอ้โหด่าน สิบแปด ยี่สิบกว่า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้ายี่สิบหกสามสิบ โอ้ my god สามสิบสี่สามสิบเจ็ด สี่สิบ โอ้ นู่นเลยครับสี่สิบสี่ นี่ มาโท เหลือล้นทนเหลือลาย <laughs> อ่านี่รับได้ไหม รับได้ครับผมรางวัลออนไลน์นะฮะแจกตัวละครด้วยแล้วก็ มีภาษาไทยไหมเนี่ย Setting นะฮะ Music ปิดไปซาวมา ขอเปิดซาวก่อนนะฮะ ไม่มีอะไรเลยวะเนี่ย ภาษาก็ไม่มีนะครับผม มีแค่เนี้ยนะครับผม แล้วก็ของขวัญ ไม่มีอะไรเลย ก็ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เราก็มาทำตัวละครนี้สักหน่อยนะนี่มันกากเกิน เฮ้ย เราเอาดาบมาใส่เวทได้ไหมวะ ได้นี่หว่าเนี่ย เออ เฮ้ย แปลกใส่ได้ด้วย <laughs> เอาตัวละครตัวนี้แจมๆไปเลยครับผม นี่ skill สองเปิดแล้วเห็นไหม อ่า โอเค อันนี้ก็อัปเกรด โห ของไม่พอนะฮะ ใช้เยอะ อ่ะ แค่นี้ก็พอแล้วแหละนะฮะ story รับของ นี่ไงเพชร ได้หมดนะ รับเพชรรับอะไร อ่า city เหรอ จบแล้วไม่มีตั๋วให้เหรอวะ นี่ไง จบมีตั๋วให้อยู่ไหม ต้องทำนะฮะ จนถึงนี้ โอ้ ต้องจบสองขีดห้าได้อีกสิบไปไปไปไวอยู่นะ ไวอยู่ สองขีดห้าน่าจะไว มันเล่นแล้วเพลินไง ดูดิ ปั๊มพันสาม เสียอย่างเดียวเรายังไม่มี buff นะครับผม เนี่ย buff ทีม ไม่มีเลย ดูฝั่งศัตรูดิ ก็ไม่มีว่ะ อ่า ไปไปเร็วๆ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะ ผมบอกเลยว่าเล่นเพลินมาก ภาพสวย อันนี้ store นอกนะฮะ อ่า ใครชอบ New Idol ก็จัดไปฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะผม จะได้เป็นกำลังใจให้กันด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆและเกมใหม่ๆเรื่อยๆเลยนะครับผม ฟับฟับปุ๊บฟับใครกดแล้วขอบคุณมากๆเลยนะ แล้วก็ขอบคุณแทนที่คนที่เติมเงินกับเพจ OverTopup ด้วยนะ ทุกท่านเลยนะ ขอบคุณมากๆเลย อ่า ถึงยังวันเนี้ยสองขีดห้านี่ไง เขียนว่าบอสบอสด้วยเหรอ บอสตรงไหนวะ ไอหัวขาวนี่หรือเปล่านะฮะ บอสกับบอสนะฮะ เจอไอตัวนี้ระเบิด ตูมหาย เฮ้ย ไม่หายวะ เฮ้ย ยืนเฉยเลย เอาละครับศัตรูเริ่มยาก อ่ะจบแล้วนะรางวัลออนไลน์รับไปด้วย ตัวละครใหม่ ใบกระชานะสิบใบ อัปเกรด ซัมมอน นี่แหละจะน่าจะได้ของของดีมั้ง นี่ไง ถ้าไม่ได้กูด่านะ <laughs> มาครับมาแล้วหนึ่งทองนะ ตัวที่สองของเราจะได้ตัวอะไรก็รีกระชาน่าจะตรงนี้แหละนะผม เฮ้ยเฮ้ยม่วงม่วงอย่างเดียวเลยเหรอ ทองมาแล้วโอ้โหตัวอะไรวะเนี้ย
私は
เฮ้ยได้ตัวระดับ ยู อาร์ ด้วยครับผม ไม่ใช่ทองธรรมดาครับระดับ ยู อาร์ นะฮะไม่ใช่ เอส อาร์ ไหนไหนตัวไหนตัวไหน ตัวไหนเอ่ยตัวไหนเอ่ย นี่ไง
極寒の風
อันนี้ยู อาร์ แท้ๆเลยนะผม นี่ถ้าไม่ตายเพิ่มด้วยไป ดูของ ดูของจริงดีกว่ามีใส่รูนด้วยนะ มีโปรโมทด้วย โปรโมทอัพตัวละครนะฮะ ทำขั้นทำอะไรเงี้ยนะผม กระโปรงกระเป๋าแจกอะไรแค่นี้เองโอเค ไปดูตัวใหม่เราดีกว่า ลงไปครับลงไป
ここはあなたが来るべき場所じゃないわ。
ตัวใหม่ ตัวนี้อะไรก็ลงไป
羽ばたけ天使。
ครบห้าตัวแล้ว ไม่เห็นมีตัวฮิวเลยนะตอนนี้ ไม่ auto ไม่ auto ต้องใช้เป็นตัวตัวไปอ่าตัวนี้ครับตัวใหม่
風よ、吹き荒れなさい。
เฮ้ย โอ้โหน้ำแข็งครับผม แช่แข็ง โอเค สวยงาม แช่แข็งแต่ว่าแรงไม่แรงไม่รู้นะไม่ได้ดู เอาใหม่เอาใหม่ลองตัวนี้บ้างตัวม่วงนะ
オールシャワー。
อ่าตัวม่วงตัวนี้ตัวเป็นตัวฮิวครับน้องตัวนี้ที่ผมได้มาใส่หมวก โอเคแช่แข็งติดหนึ่งตัว อ่ามาดู damage เนาะ
だけど次もあるのかな。
อ่ะหือตัวใหม่เจ๋งว่ะสองตัวนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆก็ไปลองสานต่อเล่นเองต่อนะครับผมแล้วก็ระบบแจกเยอะอยู่นะ มันแจกเรื่อยๆเลยนะใบกระชาตามเล่นตามด่านเนาะแล้วด่านมีเยอะมากนะฮะ มีทุกอย่างใน idle เลยนะผมใครสนใจลิงก์โหลดนะกดแสดงเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิป ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่สวัสดีครับผม